เราอาจจะเป็นเป็ดได้ แต่เป็นเป็ดนานๆ มันก็อาจจะทำให้ไม่ดีสักอย่าง
อืม
บางทีมันอาจจะต้องกลายไปเป็นหงส์ในบางอย่าง
อืม
แล้วเก็บความเป็นเป็ดนั้นเพื่อที่จะพัฒนาความเป็นเป็ดให้เป็นหงส์อีกครั้งหนึ่งในเรื่องอื่นๆ ผมเชื่อว่าหลายคนคงเป็นเป็ดที่ทำได้หลายอย่างมากๆ แต่ก็อาจจะไม่ดีสักอย่าง ผมลองให้คุณก้าวข้ามบางอย่างที่ตัวเองชอบจริงๆ ชอบที่สุดแล้ว พัฒนาตัวเองให้กลายเป็นหงส์ให้ได้ ผมรู้สึกว่านั่นอาจจะทำให้คุณแฮปปี้แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองพุ่งเป้าเข้าไป แต่อย่างอื่นก็อย่าทิ้ง ผมรู้สึกว่าการที่ทำอะไรอย่างเดียวอย่างใดอย่างหนึ่งมันอาจจะทำให้เราเบื่อในการใช้ชีวิต มันอาจจะต้องหาอะไรใหม่ๆหลายๆอย่างมาเติมเต็มชีวิต แต่ไม่จำเป็นจะต้องทำให้ทุกอย่างมันดีเสมอไป เพราะมันจะทำให้เราล้นเกินไป แล้วเราจะรู้สึกเหนื่อยกับการทำแบบนั้นอะไรเงี้ยครับทำให้พุ่งเป้าไปเลย แล้วมันจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง